คุณรู้หรือไม่ว่าปัจจุบันโลกเราเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นทั้งสภาวะของโลกร้อนและมลพิษทางอากาศ ไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ทำลายป่า ซึ่งทำให้เกิดภัยแล้งระยะยาวและเกิดไฟป่าอีกด้วย และไม่ได้มีแค่นั้นนะ และอีกปัญหาที่สำคัญที่พวกเราไม่ควรมองข้ามเลย คือมลพิษทางอากาศ ที่เกิดจากโรงงานอุตสาหกรรม ซึ่งทำให้เกิดมลพิษทางอากาศ และแม่น้ำเกิดการเจือปนจากสารพิษอีกด้วย พวกเราเลยอยากมาเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนได้เห็นคุณค่าและมาอนุรักษ์โลกไปด้วยกันในคอนเซปต์ Go Grow Green หลังจากที่พวกเราได้ทำโปสเตอร์และแผ่นพับเสร็จแล้วนะครับ พวกเราได้นำโปสเตอร์ไปแปะตามจุดต่างๆของมหาลัย แล้วก็ได้นำแผ่นพับนะครับไปแจกให้กับนักศึกษาชาวศิลปากรนะครับ ตามจุดต่างๆของมหาลัยเหมือนกันครับ สำหรับจุดแรกที่เราจะแจกนะครับ คือลานจันทร์นะครับ ต่อมานะครับ เราจะพามาสัมภาษณ์นักศึกษาชาวมหาลัยศิลปากรนะครับ ตามกันมาเร็ว ขออนุญาตนะครับ
ได้ค่ะ
ขออนุญาตสอบถามได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่าเพื่อนอ่าเพื่อนพอจะรู้ไหมครับว่าการอนุรักษ์ป่าไม้เนี่ยทำยังไงกันบ้างครับ
การที่ไม่ตัดไม้ทำลายป่าค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ ไม่เผาป่าค่ะ
อ๋อขอบคุณมากครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
และจุดต่อมานะครับจะเป็นจุดที่สองที่พวกเราจะนำโปสเตอร์และแผ่นพับไปแจกนะครับ คือจุดที่นักศึกษาชาวมหาลัยศิลปากรนะครับ ได้มี activity ได้มีกิจกรรมกันมากที่สุดในมหาลัยเลยนะครับ ก็คือเซเว่นอีเลฟเว่นและก็ตลาดครับ ไม่ตื่นเต้นใช่ไหมไม่ตื่นเต้นใช่ไหม ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปสัมภาษณ์นักศึกษา แล้วก็เพื่อนๆในมหาลัยของเราต่างๆกันนะครับ มาไปกันเลย เราไม่ได้เตรียมกันเลยนะ เราไม่ได้เตรียมกันเลย ขอขออนุญาตสอบถามได้ไหมครับ ได้นะครับ แนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหาเพื่อนๆคิดว่ามีอะไรกันบ้างครับ
เออนี่ส่วนตัวคิดว่าถ้าเกิดว่าแบบปลูกต้นไม้หรือว่าอะไรเงี้ยก็อาจจะช่วยได้แล้วก็อีกวิธีหนึ่งที่คิดออกก็น่าจะเป็นแบบไม่เผาขยะแบบขยะในที่แจ้งอะค่ะ
อืม อืม โอ้ถูกต้องมากเลยครับ มันถูกต้องจริง ๆ ขอบคุณจริง ๆ ครับ ขอขออนุญาตเอาโปสเตอร์ให้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์คนที่ยืนยืนอยู่ตรงนั้นกันนะครับ มา ไปกันเร็วขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับ
ได้ค่ะ
อ่า อ่า พี่ๆพอจะรู้กันไหมครับว่าแนวทางแนวทางการแก้ไขปัญหามลพิษทางน้ำมีอะไรกันบ้างครับ
ห้ามทิ้งขยะลงในแม่น้ำค่ะ
อืม ถูกเลยครับ
ห้ามปล่อยพวกน้ำที่อยู่จากโรงงานลงแม่น้ำลำคลองอะไรแบบนี้
ขอบคุณมากครับ เก่งมากๆเลย ขอบคุณจริงๆนะครับ อันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์คนที่อยู่หลังมอกันนะครับ อ่า เพื่อนๆคิดว่า อ่าโปรเจกต์ Go Go Green เนี่ยให้ความสำคัญอย่างไรให้เกี่ยวกับมหาลัยเราบ้างครับ
ก็มหาลัยเราก็เป็นมหาลัยสีเขียวเนาะต้นไม้เยอะมากเลย เพราะว่ามีอะไรนะโครงการแบบนี้ขึ้นมาก็เห็นความสำคัญของต้นไม้ในมอ
อืม โอ้ แล้วเพื่อนคิดว่ายังไงบ้างครับ
ทำให้แบบ แจกใบปลิวใช่ไหมแล้วก็ทุกคนก็จะได้รู้เกี่ยวกับเรื่องป่าไม้เยอะขึ้น
อื ม โอ้ขอบคุณมากครับ เป็นความ ได้ตอบรับอย่างดีมากเลย ขอบคุณครับ และสุดท้ายที่พวกเราได้ร่วมกันทำคอนเซปต์ Go Go Green พวกเราอยากให้แนวทางและให้ความรู้เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ ให้คงอยู่สืบต่อไป ขอบคุณครับ